สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และ Socialcam ทุกท่านนะคะ เฮ้
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่โยดลยาวาราชีนะคะ มาทำอะไรคะคุณแม่
วันนี้นะคะก็พี่เอ่อน้องเซญ่านะคะมาแต่งหน้าไปงานเอ่ออีเวนต์งานหนึ่งเนาะเป็นงานลุคเอ่อเขาเรียกว่าลุคแกรสบี้นะคะซึ่งคอนเซ็ปต์เขาจะเป็นแกรสบี้ดูน้องเซญ่านะคะวันนี้ก็จะมีเป็นขนนะคะเห็นไหม
อืม
เลิศอยู่
แล้วชุดก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
กับชุด ชุด ชุดฟรุ้งฟริ้งของนาง
เออชุดฟรุ้งฟริงนะคะ
นะคะ
ก็พี่โยแต่งให้นะหน้านี้
ใช่พี่โยแต่งให้นะคะก็ไปทอดกันต่อสนุกต่อนะ
พี่โยแต่งให้นะคะ หน้านี้ก็ติดต่อได้นะ
สวยก็บอกว่าสวยนะ
เพจเป็นลุคแบบว่าเออบรอด
มาริลีนมอนโร
บรอดเวย์สมัยก่อนอะไร feel นั้นนะมาริลีนแบบพวกแบบ
ไปยุคสองศูนย์
มาดอนน่า
มาดอนน่า อันนั้นนานเกินเนาะ
ได้เห็นมายังเห็นมายัง
ป้ามาริลินลาก่อน
คุณแม่เนี่ย
ตกใจหมดเลย
คุณแม่ก็สวยหวานแบวนะคะ แล้วปะ
ต้องทำหน้าแบ๊วไปด้วย
ดูชุดด้วยนะคะ เอ
แก๊สไหมคะแก๊สนะ
อแก๊สไหมคะ แก๊สบี้แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าแอบไม่ใช่
แก๊สก็คือแก่นั่นแหละอีดอกจริงๆไม่พูดเลยทีมงานอะ
เออ ก็มันก็สมัยไม่ผู้ดีอะไรมันประมาณนี้เปล่าวะ
ผู้ดีสมัยสมัยโบราณยุคสองศูนย์นานๆปะล่ะ
สมัยโบราณละกัน
เออก็
แล้วแต่จะคิดละกันแก๊สนี่ก็อย่างเงี้ยแหละที่เห็นเนี่ยเออ
เออ ก็มีแบบหัวเหอ มีคอคือตังหงตังหูอะไร feel นี้
อุ๊ยตายแล้วตั้งหนึ่งต่างหู
นะคะก็โอเคพี่โออะไรเนี่ย
ก็ขอบคุณนะคะเออขอบคุณน้องเออเขาเรียกว่าน้อง
อะไร
จกเข้าค่ะจกเข้า
มาม้า มาม้ากับกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นชื่อเป็นโยตาแล้วใช่ไหมไม่ใช่โยโดนระยาแล้วนะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะมี มี มีคนถามนะคะว่าตกตาแปลว่าอะไรคะพี่โอเดี๋ยวบอกไปสิคะ
ไม่จบ
เร็ว
นี่คือคาเฟ่อยู่นี่
ไม่รู้คือคือพวกเขาชอบเรียกพี่โยว่าพี่โยโดรยาจกตาพี่งงมากเลยอะไรอ่ะ
จกตาก็คือ feel แบบว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ สถานการณ์ตัวอย่างเช่น อ่ะพี่โอ เจอเจอหนูครั้งแรก
เออ สวยน้องเซญ่าน่ารักจังเลยอ่ะ
อันนี้คือจกตาเขาเลยยังหรือ feel แบบว่าเวลาเราไปซื้อขนมแบบเป็นห่อมาแล้วแบบห่ออยู่ใหญ่มากเลย แต่พอแกะออกมาแล้วแบบอีดอกขนมจกตานึกออกปะคือมีอยู่สี่ห้าชิ้นอะไร feel นี้ก็คือเรียกว่าจกตาได้เหมือนกันนะ
ใช
ขอ
คะ
่
คำแปลที่ชัดเจน
แต่แต่คำแปลที่ชัดเจนที่สุดนะคะ นี่ค่ะ <laughs> จกตา
วันนี้นะคะขอบคุณน้องเซญ่ากับหมามาที่ไว้วางใจนะคะในการมาแต่งหน้าที่ร้านเดอะลักชัวรี่ของพี่โยตรงประชาชื่นนะจ๊ะก็ขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ ก็ติดต่อพี่โยได้เลยใช่ไหมคะถ้าเกิดอยากแต่ง
สำหรับงานแต่งหน้าเนาะ
จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะตอนแต่งนี่ก็เกรงมากเลยแต่พอแต่งมาอู้บอกว่าจะมาให้แต่งทุกวันเลย
โอ้ยมาน่ารักมากที่สุดในโลกเลย
อันนี้เขาเรียกจกตา
อันนี้คืออันนี้คือจบรู้ยังคะอันนี้คือจบค่ะ
มาจบ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวให้น้องเซญ่าถ่ายก่อนนะคะได้เลยได้เลย
ค่ะสวัสดี
เอาไม่เต็มใจออกคลิปเซญ่าใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่เต็มใจแต่ว่าหมายถึงว่า
เพียนะคะ ชอบอะไรแชร์นะคะ แต่กระจี้ไหมคะสิคะ
จักรจี้ใหม่ค่ะจักร
ทำอ่านแล้วบอกดูทุกคลิป
จริงอันนี้เรียกว่าจกตาค่ะอันนี้อันนี้อันนี้เจ้าแม่
อ่าอย่างนี้เขาเรียกจกตาแล้วเนี่ยที่บอกว่าดูทุกคลิปอ่ะ
เจ้าแม่จอมจกตาของ Socialcam นะคะ
บ้าจะรู้
นี่จักรจี้ใหม่ขา
เอาเห
เออเออ
อยู่เลย
รอ
เออเร็วเร็ว
อ่ะลองดูดิหนึ่งสองสาม
จักรจี้ใหม่ค่ะ โอเคบ๊ายบายค่ะ